โอ้ต้องแบบนี้สิมันมาก เดี๋ยวก่อนนะ หยุดนายกำลังจะไปไหนนั่นเกิดอะไรขึ้น ซูซี่เธอกำลังทำอะไรนะคนพวกนี้คือใครกัน ห้ามเข้ามาในเขตของฉันนะ เราตกลงกันแล้ว เขาคือช่างของฉัน มาตกแต่งงั้นเหรอทำไมเธอถึงใช้คนงานจำนวนขนาดเนี้ยเธอกำลังสร้างวังหรือไง เธอจะรู้ได้ยังไง อาจจะเป็นวังก็ได้นะ
Wow!
ไหนเอาแปลนมาดูสิ นี่ เอาคืนมานะ หยุดเดี๋ยวนี้เลย เธอข้ามเส้นไม่ได้ ช่างเถอะ ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ งานของเราเสร็จแล้วเหรอเงินล่ะ ขอบคุณ
Yeah.
โอ้ นี่มันคือแปลนอะไรกันเนี่ย ตอนนี้ฉันแสดงให้ดูวิธีการแปลงโฉมห้องที่เจ๋งเป็นยังไง ฉันทำห้องใต้เตียงสุดเจ๋งให้เธอดูเดี๋ยวนี้
Yeah.
ทันแท้และฉันไม่ต้องใช้คนงานด้วย อีกทั้งฉันก็ไม่ต้องใช้หมอนก็ได้ เธอกำลังทำไรนะเป็นความคิดของฉันนะ ห้องใต้เตียงอะละอายใจบ้าง มันไม่ใช่ความคิดของเธอสักหน่อยสร้างห้องใต้เตียงนะ ดังนั้นอย่าโทษฉัน ห้องของฉันก็เจ๋งกว่าอยู่ดีแหละ ให้ตายเถอะฉันรู้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เจส มองฉันด้วยความอิจฉาสิ ฉันมีความสุขจังเลย จริงๆ ฉันควรทำให้ห้องของฉันเจ๋งด้วยนะ
Ah.
โว้ส่วนลดของเล่นเหรอ ฉันต้องไปร้านนี้ด่วนแล้ว มือห้ามแตะดูแต่ตา ทำได้แค่มองนะ ก็ได้ก็ได้ ฉันจะแค่ดู จะไม่มีใครได้ของเล่นของฉันไปแบบฟรีๆหรอก ว้าว มีฮักกี้วอกกี้ด้วย ห้ามแตะ ใช่ ฉันจำได้ ว้าวนอกจากนี้ยังมีฮักกี้วอกกี้ตัวใหญ่ด้วย แต่แน่นอนฉันไม่มีเงินมากขนาดนั้นนะสิ แต่ฉันคิดว่าฉันแก้ปัญหานี้ได้นะ เกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่มันคืออะไรล่ะ สวัสดี ว่าไง โอ้ของเล่นพูดได้ ช่วยด้วย ฉันต้องรีบหนีเข้าห้องนิรภัยแล้ว น่ากลัวสุดๆเลย ฉันหวังไม่ใครหาฉันจากในนี้นะ โอ้และฉันยังสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ สวัสดีเจ้าลูกเป็ด ถ้าเธอรู้ว่าฉันเห็นอะไรมานะ ยามฉันขี้ขลาดจริงๆ ดังนั้นนี่คือเงินทั้งหมดที่ฉันมี ฉันหวังว่าอย่างน้อยมันจะเพียงพอนะ ซูซี่ ตอนนี้ฉันมีบางอย่างที่จะวางไว้ใต้เตียงของฉันแล้ว และมันเจ๋งกว่าฟูกทั่วไปเยอะเลย มันคือผ้าห่มฮักกี้วักกี้ ใช่ เจสเป็นคนที่แปลกมาก ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งห้องด้วยโปสเตอร์และของเจ๋งๆ เพื่อสร้างบรรยากาศแสนสบาย ใช่ มันจะมีประโยชน์สำหรับฉันด้วย ฮะ ห้องของฉันเดือดเท่ของเธอตั้งเยอะ อีกไม่นานหรอก ฉันคิดวิธีดีๆที่ทำให้ห้องของฉันสวยได้แล้วล่ะ แต่ฉันต้องไปที่ไหนสักห้องก่อน เธอสร้างอะไรเนี่ย พ่อ หนูขอกระเป๋าได้ไหมสีชมพูนะ ไม่ใช่สีดำ ขอบคุณค่ะ รักพ่อที่สุดเลย โอ้ นี่สวยมากเลย เหมือนวังจริงๆเลย เออนั่นใครนะ เหมือนกับฉัน ฮักกี้วักกี้ไล่คนนอกได้เก่งเหมือนกัน สวัสดีค่ะ หนูเอาเรียงความมาส่งค่ะครูตรวจให้หน่อยได้ไหม แน่นอน ขอเวลาแป๊บเดียวนะ ในที่สุดซูซี่ก็เข้าใจแล้วล่ะ ดูนั่นสิคุณคงหิวแน่ๆเอาแอปเปิลสักลูกไหมคะ ดีนะที่หนูมีแอปเปิลมาด้วย โอ้ขอบคุณนะ โอ้ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจ ครั้งหน้าต้องส่งให้ถึงมือนะ นี่เป็นโอกาสของฉันแล้ว ขอโทษนะคะแต่หนูอยากได้กระดานอันใหญ่พอดี เจอแล้ว นี่ซูซี่ เธอไปไหนนะ แล้วกระดานของครูไปไหนด้วย แล้วตอนนี้จะสอนนักเรียนยังไงเนี่ย ใจเย็นๆครูมีวิธีระบายอารมณ์อยู่ตอนนี้ รู้แล้วว่าต้องไปไหนนะ ไปเลย เอานี่ไป ขโมยแอปเปิลงั้นเหรอ นี่คือแอปเปิลสำหรับเธอ แล้วก็กระดานด้วย เออ โมนิก้า พลังมา เจส ตอนนี้ฉันมีบางอย่างที่เจ๋งกว่าโปสเตอร์ของเธอแล้ว ฉันสามารถวาดโปสเตอร์ของฉันด้วยตัวเองได้ ดูแลอิจฉาไปนะ อะไร เธอได้กระดาษนี้มาจากไหนเนี่ย และทำไมเธออยากได้มันด้วย เธอวาดไม่เป็นสักหน่อย อะไร เธอพูดด้วยไงนะ เธอต่างหากที่วาดไม่ได้ ฉันทำให้เธอดูเดี๋ยวนี้ เธอกำลังทำอะไรนะอ่ะชิว ฮ่ามันเหมาะกับเธอมากเลย นั่นแหละที่เธอจะควรจะเป็น ตลกมาก ฉันต้องกลับบ้านก่อนเพราะเธอเลย ไอเดียเกี่ยวกับกระดานนี่มันยอดเยี่ยมมาก อะไรเจ๋งไปกว่าการวาดภาพใหญ่ๆที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาล่ะ นี่มันเจ๋งมากเลย ที่เหลือก็แค่ต้องทำห้องให้สมบูรณ์แบบด้วยของเล่นน่ารักน่ารักแบบนี้ เช่นโคมไฟรูปยูนิคอร์นยังไงล่ะ ยังไงเธอซื้อไม่ได้อยู่ดีล่ะ โคมไฟงั้นเหรอ ใครต้องการโคมไฟของเธอ ในเมื่อฉันมีไฟแบบนี้อยู่ ดูสิ อิจฉาไปนะ ว้าวมันสวยมากเลยล่ะ แล้วฉันจะทำยังไงดี ตอนนี้ยูนิคอร์นของฉันมันดูเหยมาก แน่นอนมันเทียบกับไฟของฉันไม่ได้เลย ฉันจะทำยังไงดี ฉันอยากมีอะไรเจ๋งๆเหมือนกันนะ และฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าจะหาจากไหน ฉันมีเพื่อนตัวน้อยๆอยู่ ฉันคือเดอะฮัลค์โกรธและน่ากลัว นี่ควินตัน เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันต้องการหมีตัวนั้นน่ะ ฉันขอนะ หมีของฉันเหรอ แต่ฉันรักมันมากนะ ไม่ได้ เธอไปไม่ได้
No.
ทำไมเธอเห็นแก่ตัวจังเลย แล้วถ้าฉันให้เธอ เช่นนูเทลล่า นี่แน่นอนว่าฉันยังเด็กแต่ฉันรู้ว่ามันเล็กเกินไปนะสำหรับหมีตัวใหญ่ๆแบบนั้นน่ะ ตะกละจริงๆเลย แล้วถ้ามันฝรั่งทอดล่ะ พริงก็อันใหญ่แบบนี้ ใช่ ฉันชอบนะ แต่มันยังไม่พอนะสิ ฉันอยากได้อันอื่นอีกอะอะไรอีกเหรอ ฉันเหลือแค่ไอศครีมแค่ถังเดียวแล้วล่ะ เอาหรือไม่เอา โอ้ใช่ เอามาให้ฉันเลย งั้นฉันขอหมีนะ ก็ได้ เอาไอศครีมมาให้ฉัน เย้ ขอบคุณมากนะควินตัน เห็นแล้วนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไอศครีมอยู่ที่ไหนอะเธอหลอกฉันงั้นเหรอ ฉันจะทำให้เธอดูว่าคนที่หลอกควินตันต้องเจออะไร ฉันต้องไปห้องลับก่อนแล้ว ดูนี่นะเพื่อนๆที่ซื่อสัตย์ของฉัน ผู้หญิงคนนี้หลอกฉัน เราต้องทำอะไรสักอย่าง เช่น วาดหนวดบนภาพของเธอเลย เฮ้อฉันนี่เป็นอัจฉริยะที่ชั่วร้ายจริงๆ สมน้ำหน้าเธอซูซี่จอมโกหก ฉันเดาว่าเขาคงไม่รู้ว่าฉันหลอกเขานะ และฉันก็ได้หมีมันด้วย ในที่สุดฉันได้สร้างท้องฟ้าจำลองของตัวเองแล้ว ก้อนเมฆจะสว่างแล้วก็มีโลกเล่นด้วยนะ สวยจังเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ ดีกว่าหลอดไฟพวกนั้นตั้งเยอะเลย ฉันหิวมากเลย ในตู้เย็นมีของอร่อยๆต้องเยอะนี่ ตู้เย็นงั้นเหรอ ใช่แล้ว แต่นั่นยังไม่พอสำหรับฉันนะ ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าจะเอามันจากไหน แม่จ๋าหนูขอโทษ แต่เดี๋ยวหนูเอามาคืนที่หลังนะ ว้าวเธอไปเอาตู้เย็นอันใหญ่แบบนี้มาจากไหนเนี่ย แล้วก็มีของกินไม่อั้นด้วย เซส ตู้เย็นของเราอยู่ที่ไหนนะ แล้วนาโชสด้วย นี่สำหรับแขกนะ ให้ตาย นี่มันคืออะไรกันเนี่ย แล้วทุกอย่างหายไปไหนเนี่ย ฉันหวังว่าอย่างน้อยเค้กจะยังอยู่นะ หยุดนะ สาวน้อย ฉันรู้ว่าเป็นเธอ แม่กอดสุดๆเลย แม่ต้องไปห้องลับเดี๋ยวนี้แล้ว เป็นยังไงบ้างเจ้าแมงมุมน้อยฉันมาที่นี่เพื่อผ่อนคลายล่ะ นายรู้ไหมว่าการรับมือกับเด็กดื้อมันยากขนาดไหน แต่ที่นี่ฉันสามารถผ่อนคลายได้ เธอไปไหนมา แล้วเธอไปเอาเค้กมาจากไหนเนี่ย เธอก็แค่อิจฉาเพราะเธอไม่มีเค้ก แล้วเธอทำยังไงกับมันล่ะ ก็ดื่มชากับฮักกี้วอกกี้ไง มันจะดีกว่านะถ้าเธอแบ่งปันกับเพื่อนด้วย ฉันเหนื่อยแล้วล่ะการนอนเฉยๆนะ ทีวีนี้มันเจ๋งมากเลย เธอสามารถดูอะไรสนุกๆได้ ใช่แล้ว ฉันต้องการทีวีโดยด่วน ฉันหวังว่าพ่อจะไม่โกรธมากนะ ฉันอยากได้ทีวีจริงๆนี่ นี่ เธอกำลังทำอะไรนะ สวัสดีค่ะ มีอะไรค่ะ พอดีว่าเห็นว่าทีวีมันเอียงนะ โอ้ ขอบคุณนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วทีวีของฉันหายไปไหน ขโมย มันอยู่ที่ไหนนะ โอ้โหขโมยกลางวันแสกๆเลย ไม่มียางอายกันบ้างเหรอฉันต้องใช้ห้องลับเดี๋ยวนี้แหละ ที่รักฉันเอาเครื่องดื่มมาให้คุณนะอยากได้โค้กไหม แปลกจังเขากำลังทำอะไรอยู่ในนั้น ว้าว เออปิดประตูนะ เธอทำอะไรนะ นั่นมันทีวีของพ่อฉันนะ What? เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ ฉันเหรอเธอแค่อิจฉานะ ตอนนี้ฉันสามารถดูและฟังอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันเบื่อด้วย แต่ตอนนี้ฉันกำลังจะทำอะไรสนุกๆล่ะดูสิ่งที่ฉันเอามาสิ นี่คือ Dance Battle ของจริงล่ะ ฉันจะแสดงให้เธอดูเดี๋ยวนี้ดูและเรียนรู้นะ อะไรนะฉันจัดการเธอได้แน่นอนดูและเรียนรู้จากฉันดีกว่า เจ๋งจังเลย เพื่อนสาวใช่แล้วแบบนี้สิสนุกเลย แน่นอน เป็นน้ำพุช็อกโกแลตที่ใหญ่และน่ากินสุดๆแต่ทำไมฉันถึงได้กินช็อกโกแลตกับปลาเหม็นๆแบบนี้ น่าขยะแขยงเคทเธอควรดีใจกับเพื่อนของเธอนะเพราะฉันได้ลูกกวาดสกิทเทิลถุงใหญ่ มันต้องเข้ากันได้ดีกับช็อกโกแลตอย่างแน่นอน เดี๋ยวก่อนสิแล้วลูกกวาดของฉันอยู่ที่ไหนอะ ใช่แล้วฉันต้องระวังมากกว่านี้ไม่อย่างนั้นลูกกวาดของฉันคงเสียเปล่าอะ จริงด้วยฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงไม่ให้ขนมหายไป เพื่อที่จะทำมันเราแค่ต้องเปลี่ยนช็อกโกแลตของเหลวให้เป็นของแข็ง และข้างในจะมีลูกอมสีๆต่างๆด้วยนะ ตอนนี้แค่ต้องกระจายลูกกวาดให้ทั่วเครื่องวาฟเฟิลแล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลต ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการแล้วด้วย เทลงไปเลย เรียบร้อย ตอนนี้เราก็แค่ต้องรอ เคทบางทีตอนนี้เธอสามารถลองปาได้นะ ไม่มีทางฉันจะรอนะ เออก็ได้ งั้นตอนนี้คอยดูฉันมีความสุขกับช็อกโกแลตแท่งที่ทำสดๆของฉันแล้วกัน อืม นี่มันอร่อยเกินบรรยายเลย ดูเหมือนว่าฉันไม่สามารถหนีจากปลาได้เลยอะ ฉันต้องหาวิธีที่จะกินมันไม่ให้เหม็นคาวปลาด้วย ไม่อยากกินเลย ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ฉันคิดดูว่าเบ็ดตกปลาสามารถช่วยฉันเรื่องนี้ได้ ตอนนี้ก็แค่ต้องตกมันขึ้นมา ต้องหวังว่าช็อกโกแลตจะช่วยได้นะ ถึงลึกๆฉันจะรู้อยู่แล้วก็เถอะ เอาล่ะ เป็นไงเป็นกัน โอ้ยน่าขยะแขยงอะไม่ใช่ปลาที่อร่อยขึ้น แต่ช็อกโกแลตยิ่งแย่กว่าเดิมซะอีก ใช่แล้ว แค่มองฉันก็อยากอ้วกอะ และฉันโชคร้ายสุดๆ ที่ต้องกินปลาอีกหลายตัว แต่ว่ายิ่งกินเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งหลุดพ้นเร็วเท่านั้น โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าเบ็ดตกปลาฉันรับน้ำหนักปลาหลายๆตัวไม่ไหวอะ ใช่แล้ว แล้วตอนนี้เพราะเธอ น้ำพุช็อกโกแลตของเราเหม็นคาวปลาไปหมดเลย โทษทีนะฉันพยายามแล้วอะ อ๋อ ฉันมีพัดลมจิ๋วที่สามารถกำจัดกลิ่นอันที่ไม่พึงประสงค์ออกไปได้นะ ฉันหวังมันจะช่วยได้ สามารถจัดการกับหมอกเหม็นๆแบบนี้ได้นะ ไม่ มันไม่ได้ผล งั้นเราต้องรีบคิดอะไรสักอย่างแล้ว แล้วฉันรู้แล้วว่าอะไรสามารถช่วยเราได้ ฉันมีน้ำยาล้างจาน มันสามารถช่วยเราล้างน้ำพุช็อกโกแลตได้แน่นอน ฉันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ มันเหม็นจังเลยอะ ต้องใส่ลงไปเยอะๆ ช่วยเราด้วย สุดยอดไปเลย กินหายไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอใส่น้ำยาล้างจานเยอะเกินไปนะ ใช่ มันมีฟองเยอะเกินไปจริงๆด้วย ตอนนี้ต้องรีบช่วยช็อกโกแลตของเราด่วนเลย อยู่ไหนอะ โรส อย่าโกรธฉันนะ ฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะ ยังดีนะที่ฉันกินขนมของตัวเองไปแล้วก่อนหน้านี้ ถ้ากินหลังจากเธอฉันก็โกรธมากกว่านี้แน่นอน ครั้งนี้อะไรรอพวกเราอยู่นะ โอ้เย่ในที่สุดของอร่อย มาร์ชเมลโล่ ส่วนฉันได้ ไข่ไก่งั้นเหรอ ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะ ฉันต้องกินมันจริงๆอะ ฮ่าฮ่าครั้งนี้เธอได้ของแย่ๆ ฉันคิดว่าทุกอย่างมันยุติธรรมดี ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงให้มันง่ายขึ้น เราจะเริ่มด้วยการตอกไข่อย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เปลือกมันแตกเข้าไป ข้างในนี้มันน่าขยะแขยงมากก็เทออกไป ต่อไปฉันต้องใช้เปลือกไข่ เทช็อกโกแลตลงไปข้างในเลย และจากนั้นก็ปล่อยให้มันแข็งตัว และจากนั้นก็สามารถเอาเปลือกไข่จริงๆออกได้ พร้อมแล้ว ตอกออกไปเลย ตอนนี้จะได้เปลือกไข่ช็อกโกแลตแสนอร่อย ดูสิมันน่ากินมาก มันจะทำหน้าที่เหมือนภาชนะสำหรับช็อกโกแลตเหลวให้ฉัน ตอนนี้ฉันเปลี่ยนไข่ไก่ธรรมดาธรรมดาให้เป็นช็อกโกแลตได้ แบบนี้ฉันเลยสามารถกินมันได้ง่ายขึ้น และยิ่งกว่านั้นตอนนี้มันอร่อยมากด้วย ฉันไม่คิดเลยว่าจะมีความสุขกับไข่ไก่ธรรมดาแบบนี้นะ อืม นี่มันอร่อยมากเลย แถมฉันยังได้กินช็อกโกแลตไปอีกตั้งเยอะด้วย อะไรจะเจ๋งไปกว่านี้นะ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันก็สามารถกินมาร์ชเมลโล่ของฉันได้แล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับมันสักนิด เพราะพวกมันไร้ที่ติอยู่แล้ว แถมยังเคลือบด้วย sprinkle สีน่ารักน่ารักด้วย และถ้าจุ่มในช็อกโกแลตก็ยิ่งสวยยิ่งขึ้น โอ้ฉันอยากกินทั้งหมดในครั้งเดียว มันทั้งอร่อยและน่ากินเกินห้ามใจ ฉันคิดว่าฉันทำได้นะ ยิ่งมาร์ชเมลโล่เยอะ มันก็ยิ่งอร่อย เอาล่ะ แล้วอันสุดท้ายอยู่ที่ไหนนะ แทนแท้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ดูสิ ฉันกินเก่งที่สุดเลย โอ้เซ็งจังเลย เหลือแค่มาร์ชเมลโล่อันเดียวรอฉันอยู่ แต่ฉันรู้แล้วต้องทำไงให้มันอร่อยยิ่งขึ้น เพื่อที่จะทำมัน เราแค่ต้องการเข็มฉีดยาอันใหญ่ๆ และจากนั้น ก็บีบช็อกโกแลตเข้าไปในมาร์ชเมลโล่ และจากนั้นมาร์ชเมลโล่จะใหญ่ขึ้นและก็อร่อยมากขึ้นด้วย โอ้ มันน่ากินมากจริงๆอะ ใช่แล้ว มากินกันเลย นี่ เธอกินได้ดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตของเธอ พอทีหยุดนะ อืมให้ตาย ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตเลยอะ แต่ว่าฉันได้กินนะ และมันอร่อยมากด้วย เอาล่ะหมดแล้ว ฉันรู้สึกดีมาก ย้ำ โอ้โรส โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ ว้าว ของอะไร ให้ตายเถอะฉันนึกว่าเป็นของขนมอะแต่เป็นอาหารหมา คนกินไม่ได้ด้วยซ้ำน่าสงสารจัง ส่วนฉันได้ขนมหวานเสียบไม้อีกครั้งนะ และครั้งนี้ก็คือมาการอง ดีจังเลยได้ของอร่อยติดกันสองรอบ ยิ่งเกิดช็อกโกแลตก็ยิ่งอร่อยมากขึ้น โอ้ใช่ นี่มันอร่อยมากเลย ของจริง เอาล่ะ หมดไปแล้วอันนึง ฉันจะไม่กินมาการองแบบธรรมดาธรรมดา มันน่าเบื่อมากเกินไป ฉันคิดว่ามันคล้ายกับอิโมจิมากๆเลยนะ แล้วทำไมไม่ใช้ช็อกโกแลตเป็นสีล่ะ วาดลงไปเลย เอาล่ะ แต่ละอันจะมีอารมณ์เป็นของตัวเอง และตอนนี้กินมาการองก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป และทุกชิ้นมีอารมณ์ที่แตกต่างกันด้วย เราสามารถทำหน้าตามได้ อ้ำ โอ้โห แบบนี้สนุกขึ้นไปใหญ่ ใช่แล้วฉันเท่มาก โอ้เป็นไอเดียที่สุดยอดมากเลย โอ้ขอฉันกินมาการองชิ้นสุดท้ายได้ไหมอะ ฉันทำหน้าแบบนั้นได้ด้วยนะ ทำหน้าแล้ว ฉันก็กิน เน่ ใครอนุญาตให้เธอเอาขนมของฉันไปเนี่ย มันไม่ยุติธรรมเลย เธอขโมยขนมของฉันไปไม่ละอายใจบ้างเหรอ ฉันต้องกินอาหารหมาจริงๆเหรอ แค่เปิดกล่องก็ได้กลิ่นลอยขึ้นมาเลย กลิ่นน่ากลัวมากแล้วก็แรงสุดๆ กระดูกแบบนี้มีแค่หมาเท่านั้นแหละที่อยากกินนะ แม้ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยสักนิด ยังดูน่ากลัวอยู่ดีเลย อย่างน้อยอาจช่วยเรื่องรสชาติก็ได้มั้ง แบบนี้ดีขึ้นจริงๆนะ โอ้ไม่อะ ฉันได้รสของมันแล้ว นี่มันสุดจะทน แต่ยังไงเธอต้องกินให้หมดถุงนะ ฉันหวังว่าฉันจะทำได้นะ เราต้องหาวิธีกินให้มันหมดเร็วๆ ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยด้วย ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอะ โอ้ แล้วถ้าฉันทำเป็นกระดูกใหญ่ๆหนึ่งชิ้นล่ะ ได้กินมันได้เร็วมากขึ้น จะได้ไม่รู้สึกถึงความขยะแขยงด้วย ใช้ช็อกโกแลตเป็นกาว แล้วก็มาต่อกันเลย เอาอีกนิดนึง แล้วก็พร้อมแล้ว เห็นงานของตัวเองนี่รู้สึกดีจังเลย เก่งมากเลยโรส แล้วก็กินให้อร่อยนะ โอ้ น่ารักจังเลยดูนั่นสิเจ้าหมาตัวน้อย มันต้องชอบกระดูกมากกว่าฉันแน่นอน เอาไปกินสิ โอ้ ดูเหมือนว่าหมาอยากกินเธอมากกว่านะ นี่มันแย่มาก ฉันแค่อยากให้มันกินนะ แต่ตอนนี้มันจะกินฉันพร้อมกับกระดูกแล้วอะ โอ้ยน่ากลัวจังเลย แล้วก็น่าขยะแขยงด้วย ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยน้ำลายอะ ก็ยังดีที่ฉันไม่ต้องกินกระดูกอะน่าสงสารจัง